ในคลิปนี้นะคะเหนือก็จะมารีวิวบ้านและก็บ้านนะคะ สวัสดีกันด้วยนะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะในช่องเหนือสอนตัดคลิปนั่นเองค่ะในคลิปนี้นะคะเหนือก็จะมารีวิวบ้านและก็บ้านนะคะ บอกก่อนนะคะว่าเหนือจะรีวิวตรงไหนบ้างเนาะ เหนือจะรีวิวในห้องเหนือนะคะแล้วก็โต๊ะเครื่องเขียนตรงนี้นะคะ แล้วก็ห้องครัวนะคะแล้วก็ข้างล่างเนาะซึ่งข้างล่างตอนนี้ก็ฝนครึ้มแล้วนะคะเดี๋ยวต้องรีบไปถ่ายก่อนเนาะเดี๋ยวฝนมันจะตกนะคะทุกคน
Okay.
ก็ ในคลิปนี้นะคะเนี่ยก็มาตามที่สัญญาในคลิปตอบคำถาม Q&A นะคะแบบนี้เลยนะคะก็ เดี๋ยวเราไปดูการรีวิวบ้านกันเลยค่ะว่าเหนือมีอะไรอยู่ในบ้านบ้างนะคะไปดูกันเลยค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องเหนือสอนตัดคลิปไปได้เลยนะคะแล้วเราไปดูกันได้เลยจ้า
ไปนะจ๊ะ
โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ช่วงการรีวิวบ้านนะคะตอนนี้นะคะเนี่ยก็จะมารีวิวตัวเครื่องเขียนของเหนือก่อนนะคะตัวเครื่องเขียนของเหนือนะคะก็ตามนี้เลยนะคะตามปกตินะนี่เลยค่ะคือตัวเครื่องเขียนของเหนือนะคะก็จะแพนกล้องลงดีกว่านี่คือตัวเครื่องเขียนของเหนือทั้งหมดเลยนะคะก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนานาเนาะเอาไว้เรียนด้วยเอาไว้ทำคลิปตรงนี้ด้วยนะคะ อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นที่นอนนั่นเองนะคะ ที่นอนนะคะ ที่นอนของเหนือนะคะก็ เป็นอยู่ตามนี้เลยนะคะ นี่ ที่นอนนะที่นอนนี่ก็คือบ้านเหนือนะคะทุกคนตอนนี้ก็ว้ามาที่ห้องครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้นะคะแม่เหนือก็กำลังทำไข่พะโล้นะทุกคนนี่เป็นไงแล้วก็ข้างหลังบ้านของเหนือนะคะก็จะเป็นอากาศแบบนี้นะคะต้นไม้เยอะแยะแล้วก็ฝนมาแล้วเดี๋ยวเราว้าไปที่ข้างล่างกันเลยค่ะไปจ้าปึ้งตึงมาแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็วาร์ปมาที่ข้างล่างเรียมที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้นะคะก็บริสุทธิ์นะคะ
โอเคนะคะทุก
ก็
เมื่อกี้บอกยังครึ้มอยู่เลย
เดี๋ยวเหนือจะให้ดูนะคะ ว่าเหนือปลูกอะไรบ้างเนาะเหนือก็อันนี้ก็คือผักสวนครัวทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้คือผักสวนครัวทั้งหมดเลยนะคะโอ้ลมเย็นมากเลยนะคะลมเย็นมากนะคะ เหนือก็เลี้ยงไก่ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเหนือเอาร่มมาปิดให้มันก่อนนะรู้สึกว่า เหมือนมันจะหลีกเลี่ยง แดดนะคะเดี๋ยวเราว้าไปที่ห้องกันเลยค่ะไปกันเลยจ้า
กลับมาแล้วนะคะ
หลังจากที่รีวิวเสร็จเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็ถ้าใครชอบเรื่องราวแบบนี้นะคะกดติดตามช่องเหนือสอนตัดคลิปไปได้เลยนะคะทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok Messenger พูดคุยกันได้นะจ๊ะโอเคค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายจ้า ก่อนจะไปอีกรอบหนึ่งนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้แบบนี้ด้วยเครื่องหมายกดไลค์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามให้ถึง 1,000 คนนะคะแบบนี้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งติ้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 งตรงนี้ให้ด้วยนะจ๊ะ กดแชร์ตรงนี้ตรงเครื่องหมายตรงนี้ให้ด้วยนะคะไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามทั้งหมด172คนนะคะติดตามเหนือไปเรื่อยๆเลยนะคะบ๊ายบายจ้าขอบคุณค่ะ